ทางที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารนะคะ คือ www.smebank.co.th นะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปในโครงการสินเชื่อต่างประเทศ จะมีข้อมูล พร้อมหรือติดต่อเข้าไปที่ธนาคารก็ได้นะคะ โดยติดต่อไปยังฝ่ายสินเชื่อ ที่ดูแล สินเชื่อต่างประเทศค่ะสำหรับผู้ประกอบการไทยในประเทศอังกฤษนะคะ ทั้งที่อยู่ในลอนดอนและนอกลอนดอนนะคะ ก็อยากให้ทราบว่าSME Bank มีโครงการที่จะช่วยผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็การขอสินเชื่อของผู้ประกอบการเนี่ย ถ้าได้ฟังมาว่ามันยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรก็ขอให้เชิญมาติดต่อด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านมีหลักฐานที่พร้อม เราก็คาดว่าการดำเนินงานของเราก็จะไม่ยุ่งยากอะไรมากนัก แต่ก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เนื่องจากเราอยู่กันคนละประเทศ เวลาคนละต่างเวลากันเนี่ย ถ้าเผื่อจะเป็นประหยัดเราถ้าติดต่อกันทางอีเมลก็ได้นะคะ ทางโทรศัพท์ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่า ถ้าท่านมีโอกาสได้ไปประเทศไทยก็เชิญไปที่ธนาคารของเราได้ ธนาคารของเราอยู่ที่ถนนพหลโยธิน อาคาร SME Tower ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอารีค่ะ อารีสเตชันนะคะ ทางทีมงานของเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกท่านได้ ขอให้ท่านได้ติดต่อเข้ามา ก็คงไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ